ที่ คุณได้ดูวิดีโอจบไปแล้วนะครับ คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ ว่าวิดีโอแต่ละวิดีโอมีความคมชัดแตกต่างกันนะครับ ขนาดไฟล์ของเหมาะสมนะครับที่จะ เซฟลง YouTube นะครับ ผมแนะนำนะครับให้เป็นขนาดนะครับ หนึ่งเก้า สองศูนย์ นะครับ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะครับ ซึ่งมีความคมชัด ระดับ hd นะครับ แล้วก็ ขนาดหน้าจอนะครับที่เหมาะสมกับ YouTube นะครับ เวลา วิดีโอนะครับใน YouTube แสดงผลนะครับกับทุกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad Laptop ต่างๆนะครับ ก็หน้าจอก็จะปรับขนาดนะครับ พอดีนะครับ ไฟล์ขนาด หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธี การ เซฟนะครับ โดยใช้โปรแกรม Adobe นะครับ Premiere Pro นะครับ สาธิตนะครับครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือ วิดีโอที่ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ซึ่ง ผมจะทำการ export ไฟล์ออกนะครับ ก็ให้ไปที่ไฟล์นะครับ มาที่ export นะครับ มาที่ media ครับ ครับ นี่คือวิดีโอที่ผมจะ export ออกครับ render ออกนะครับ ก็ให้มาที่ format นะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดของเสียงมาตรฐานนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ก็คือ ถ้าท่านใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อนะครับ ก็ ให้ เลือกนะครับ เอช จุดสองหกสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการ แปลงนะครับ วิดีโอที่ท่านอัดไม่ว่าจะเป็นด้วยมือถือหรือว่ากล้องอะไรต่างๆนะครับ การแปลงเป็นไฟล์ขนาด รูปแบบนะครับ format แบบ เอช จุดสองหกสี่ นะครับ จะเหมาะสมนะครับ ระดับเสียงอย่างนี้ครับ เพราะว่า จะมีปัญหานะครับ ถ้าท่านอัปโหลด ไฟล์เสียงไม่เป็นก็จะเป็นการแบบเสียงครับ ไม่พร้อมภาพนะครับ ภาพไม่พร้อมเสียงครับ แล้วก็เกิดการกระตุก ของภาพนะครับ หรือว่าเกิดการ delay นะครับของภาพนะครับ กับเสียงนะครับ ซึ่งค่าเซตตรงนี้กับเสียงตรงนี้สำคัญนะครับ ก็ให้ท่านเลือกอย่างนี้ครับเป็นแบบมาตรฐานเลยนะครับ เอช จุดสองหกสี่ นะครับ ครับ แล้วก็ preset ตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นเนี่ยครับ มีให้เลือกมากครับ ถ้าเป็นโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ก็จะมีให้เลือกขนาดนะครับ ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Tablet Android Phone นะครับ เพื่อ Export วิดีโอไปให้มีขนาดเท่ากับหน้าจอของอุปกรณ์นั้นๆนะครับ ก็ผมก็จะเลือกเพื่อ Export แล้วอัปโหลดวิดีโอตัวนี้นะครับ ลงไปที่ YouTube นะครับ ครับ ท่านจะเห็นนะครับว่า YouTube จะมีตั้งแต่ความละเอียดขนาดเล็กนะฮะ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ เป็นขนาด HD ครับ แล้วก็ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล HD เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล HD นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เป็นขนาดที่เหมาะสม หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี hd ครับ ซึ่งก็จะได้ขนาดหน้าจอนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ พอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระดับที่คมชัดนะครับ ที่ผมได้ให้ดูในเบื้องต้นนะฮะ ในวิดีโอตอนแรกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์กล้องของของคุณด้วยนะครับ ว่ากล้องของคุณนะครับ สามารถที่จะเก็บความละเอียดถ่ายแล้วเก็บความละเอียดของภาพได้มากขนาดนี้หรือเปล่านะครับ แต่มาตรฐานเลยที่ผมใช้นะครับ ผมใช้มือถือทั่วไปหรือว่า iPad ทั่วไปนะครับ ระดับความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ พิกเซลนี่ครับ HD ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็ให้เลือกนะครับ ครับ ก็จะตรงนี้นะครับ แล้วให้มาที่วิดีโอตรงนี้นะครับ ขออภัยครับ โปรแกรมมีปัญหาสักนิดหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเซตอะไรมากนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไปเซตมากเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะถ้ามีข้อสงสัยอะไรถามผมมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ครับ ผมจะแก้ปัญหาให้นะครับ เกี่ยวกับพวกไฟล์พวกนี้นะครับ X bitrate พวก bitrate encoding นะครับเนี่ย target bitrate ตัวนี้ครับ แล้วก็พวก audio อย่างเงี้ยครับ หลักๆเลยก็ เอ เอ ซี นะครับ audio code นะครับ แล้วก็ channel นะครับ stereo นะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็ให้ทำการ export ไฟล์ออกไปนะครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ นี่คือการเซฟไฟล์นะครับ แต่ถ้าท่านใช้โปรแกรมอะไรเซฟก็พยายามเซฟให้เป็นไฟล์ขนาด เอช จุดสองหกสี่ นะครับ Audio นะครับ แล้วก็รูปแบบ format นะครับ ขออภัย แล้วก็ขนาดพิกเซลก็ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซลนะครับ ลง YouTube นะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการ แก้ไขนะครับไฟล์กรณีที่ว่าท่านเซฟมาเป็นขนาดอื่นนะครับ โดยการใช้โปรแกรมนะครับ Format Factory นะครับ
I feel like a lion. I'm so strong. Bring me the legacy. I'm so fun. I feel like an energy is going inside my mind. Hey, see.